เบี้ยแก้เงินจิ๋วและเบี้ยแก้พิงโกจิ๋วหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ สวัสดีค่ะร้านเจ๊โมบางกรวยนะคะ คลิปนี้จะเป็นเบี้ยแก้จิ๋วของหลวงพ่อตี๋นะคะ อักขระรอยจานของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างค่ะ พี่ๆท่านใดที่อยากได้เบี้ยแก้ของหลวงพ่อท่านนะคะ อักขระรอยจานของท่าน จานและเสก ก็จะเป็นเบี้ยแก้ชุดนี้ค่ะ รับประกันอักขระรอยจานแท้ค่ะ รอยจานก็คือลายมือของท่านนะคะ ทางร้านนะคะมีทั้งแบบเลี่ยมแล้วนะคะ เลี่ยมพร้อมบูชาก็คือแบบนี้นะคะ และไม่เลี่ยมค่ะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากนำไปเลี่ยมทองนะคะ ก็สามารถเช่าแบบเลี่ยมแล้วแบบนี้ได้นะคะ ให้ช่างนะคะเขาตัดหูออกนะคะ แล้วก็นำไป เลี่ยมทองได้เลยนะคะ แบบนี้นี่ค่ะ ก็จะสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไอจะเทียบขนาดเบี้ยแก้จิ๋วให้ดูนะคะ ว่าขนาดเท่าไหร่ก็มีพี่ๆหลายท่านถามกันมานะคะ ขนาดของเบี้ยแก้จิ๋วนะคะ นี่นะคะ ประมาณเหรียญหนึ่งบาทค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เล็กมากนะคะ เล็กมากแต่ด้านในนะคะ จะมีตัวหอยเบี้ยบรรจุประหลอดอุดด้วยชันโรงเหมือนลูกใหญ่เลยค่ะ เพียงแต่เขาจะใช้ตัวเบี้ยเบี้ยหอยตัวหอยเบี้ยนะคะ ตัวเล็ก แล้วก็ด้านในนะคะ ก็จะใส่ประหลอดน้อยกว่าลูกใหญ่แน่นอนค่ะ แต่ถามว่าพุทธคุณเหมือนลูกใหญ่ไหม ต้องเหมือนแน่นอนค่ะ เพราะว่าหลวงพ่อตี๋ท่านจารและเสกบทเดียวกันนะคะ สามารถ นำไปบูชาเพื่อกันสิ่งไม่ดีต่างๆ คุณคนคุณของคุณไสยมนต์ดำ แล้วก็ กันถูกกระทำย่ำยี กันคุณผีคุณคน อาถรรพ์ฝังลูกฝังรอยนะคะ เดินทางบ่อยพกไว้นะคะ กันลมเพลมพัด อันนี้เป็นความเชื่อแต่โบราณนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเชื่อของเบี้ยแก้นะคะ เบี้ยแก้ของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะคะ เสกและจานมาแล้วนะคะ พุทธคุณดีแน่นอนค่ะ ทางร้านรับประกันแท้จากวัดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลูกที่เลี่ยมแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทางร้านนะคะจะนำไปให้ช่างนะคะ ที่เขาชำนาญในการเลี่ยมเบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเบี้ยแก้พิงโกจิ๋วนะคะ นี่สวยมากๆค่ะ เป็นรุ่นที่ สร้างน้อยกว่าหุ้มตะกั่วนะคะ ส่วนเบี้ยแก้เงินจิ๋วนี่ค่ะ ก็มีพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แต่ท่านใดนะคะที่ อยากได้แบบไม่เลี่ยมนะคะ ไอก็มีให้บูชาค่ะ สวยงามเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะหยิบให้ดูค่ะ นี่นะคะ อันนี้เป็นเบี้ยแก้เงินจิ๋วค่ะ แบบไม่เลี่ยมนะคะ สวยค่ะ อักขระรอยจานคมชัดนะคะ นี่ค่ะ ทางร้านรับประกันแท้ ลายมือนะคะ มาตรฐานค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบี้ยแก้พิงโกค่ะ แบบไม่เลี่ยม สวยนะคะ สวยทุกรุ่นเลยค่ะ ถ้าอยากได้แบบเล็กๆไว้บูชานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงเด็กนะคะ หรือผู้ชายก็สามารถบูชาได้นะคะ บูชาได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ นี่นะคะ บางท่านถามว่าเบี้ยแก้นำไปบูชา แขวนกับพระได้ไหมได้นะคะ ให้ช่างนะคะ ที่เขาเลี่ยมเบี้ยแก้ทำเป็นสามห่วงนะคะ แล้วด้านล่างก็ห้อยพระได้ค่ะ นี่นะคะ เบี้ยแก้เป็นเครื่องรางที่ดีนะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ค่ะ ก็ท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ สามารถสอบถามทางร้านเจ๊โมบางกรวยได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง นะคะ หรืออยากจะเข้ามาชมที่ร้านก็มาได้เลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยค่ะ ร้านอยู่ซอยวัดศรีประวัติมาไม่ยากนะคะ มาเส้นกาญจนาภิเษกค่ะ อยู่ตำบลปลายบาง อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี เปิด Google Map มาก็ได้นะคะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด สี่ สอง ค่ะ หรืออยากติดตามเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูที่เพจ Facebook เครื่องรางสายวัดหูช้างแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพจนั้นจะเป็นเพจใหญ่ของร้านนะคะ ติดต่อได้ inbox ได้เลยนะคะ ทักหาไอได้ตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ คลิปนี้ไอก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ